แล้วก็
มีคนแอบมองเหรอ
พี่ไปดีกว่าทุกคนไม่เสียเวลาแล้วทุกคน
มีคนแอบมองเหรอ
ไปแฟงวิ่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 งเลยตามไปตามไปเร็วเนี่ย
ไม่อะไรไปสอบหอยเลย
ใช่นี่คืออุปกรณ์ก่อไฟพวกมัน
ใช่
นี่ไงไม่ได้แฟงใช่เลยนะ มันมาอาศัยที่นี่
ใช่แน่นอน
มันกบดานที่นี่ชัวร์ทุกคนเฮ้ยหลบหลบไม่แฟงลงมาก่อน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 
ว่าแล้ว
ลงมาก่อน
ใช่ใช่มันนั่งทำพิธีอะไรของมันวะ ใช่ใช่
ทุกคนผมเจอกับตาเลยพี่ครั้งแรก
อืม นี่เลย
เฮ้ย
ใช่ใช่ลูกสมุนมัน
มันมีกี่คน
สองสอง
เงาหญิงเพชรไปไว้ไหนวะ ฮะ
อะไรของมึง
หญิงเพชรอยู่ไหน
ได้อะไร
มึงกูถามมึงอะตอบมา
ทำอะไรวะ
หญิงเพชรของ mr.แฟรงค์อยู่ไหน
มา
เอามาดิ
มึงหยุดดิวะ มึงจะทำอะไรอะไรวะ
พี่ผมล้อมออกมา mr.แฟรงค์จัดการแล้ว mr.แฟรงค์
มาดิ มึงไม่นิ่งทำไม
พี่ผมขอหนีก่อนนะทุกคนผมขอหนีมันก่อนพี่มันตามผมมาติดเลยพี่
มา มาดิ
สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่นะทุกคนนะ ผมก็มากับ
ก็สวัสดีด้วยนะครับจาก mr.แฟงนะทุกคนก็วันนี้ก็ ต้องรบกวนเพื่อนแฝดอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยมาวัดร้างกี่ทีเนี่ยก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะให้เพื่อนแฝดพา
มี นำทางอ่ะ
ใช่นำทางเพราะว่าผมไม่สามารถเข้ามาด้วยตัวเองได้นะเพราะว่าเราไม่ใช่คนพื้นที่ที่นี่ด้วยนะครับ
ใช่ ก็อย่างที่บอกฮะพี่แฟงต้องมาหาผมเพราะว่าผมอาจจะรู้จักพื้นที่มากกว่า
ใช่ชำนาญกว่า
ไปถูกกว่าไปตรงกว่าแม่นกว่าซึ่งอย่างที่บอกครั้งก่อนผมไม่ได้มาเล็กมากับ mr.แฟงใช่ไหมแฝดเล็กมา
ใช่ใช่ครั้งก่อน
ผมครั้งนี้ผมมาแทนเพราะว่าแฝดเล็กไม่ว่างและที่สำคัญวันนี้mr.แฟงมีเรื่องเดือดร้อนมาเพราะว่า หญิงเพชร
ใช่
ยังไม่กลับมายังไม่เจอตัวหญิงเพชร
ใช่
แล้วก็ครั้งก่อนที่มาเป็นไงเล่าให้พี่ FC ฟังเลย
ก็ครั้งก่อนน่ะที่มาน่ะไอ้ตาแก่ที่วัดร้างเนี่ยมันทำตัวเหมือนคนธรรมดาเลยนะ แล้วมันหลอกเราเนี่ย มันบอกว่าหญิงเพชรอะไม่ได้อยู่ที่นี่
อ๋อ
มันบอกว่าหญิงเพชรอะอยู่อีกป่าใหญ่ซึ่งอยู่ตาแก่ผมขาวจับตัวไปมันบอกสุดท้ายนะครับเหมือนว่ามันหลอกใช้ผมอะให้เอาเขาเรียกว่าอะไรนะคนที่เก่งกล้ากว่าไปปราบตาแก่ผมขาวสุดท้ายเนี่ย
อืม
ไอ้ตาแก่ผมขาวเนี่ยก็พูดความจริงขึ้นมาว่าจริงๆอะหญิงเพชรอะอยู่ที่วัดร้างนี่แหละ
โอ้เท่ากับว่า
มันเหมือนแบบมันสะกดไว้อะ
ให้mr.แฟรงค์เอาไปจะ กำจัดอริมันเอง
ใช่ไปหลอกใช้เราอย่างเงี้ย
โอ้โห พี่อย่างนี้
แล้ว
โดนเลย
เป็นเรื่องที่แค้นมากเลยนะแค้นในใจมากวันนี้เราก็เลยต้องมาอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ถ้าเจอมันอะเราเอาแน่นอน
เอาสุดเพราะว่า ผมรู้ว่าmr.แฟรงค์พาผมมาไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่
ใช่
พวกมีของทุกคนเป็นหมอผี
ใช่
เถื่อนด้วยมั้ง
ไม่รู้น่าจะเถื่อนมันบอกว่ามันอยู่ที่นี่มานานแล้วแต่ว่าไม่น่าจะอยู่นานนะเพราะเพื่อนเล็กบอกว่าไม่ได้อยู่นานวัดร้างแห่งนี้คือมันร้างไปนานแล้ว
อ่า อย่างที่บอกไม่ได้มีแค่หมอผีที่เข้ามานะเมื่อก่อนมีพวกสมิงบางถึงแก่ต่างๆ
เออใช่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 
เนี่ยต้องระวังให้ดี
เมื่อก่อนผมก็เคยมาปราบสมิงแก่ที่นี่ด้วย
ใช่ที่เคยมาช่วยมันป่า
ใช่สมิงพระ
ที่ผมเคย ให้ mr.แฟรงค์มาช่วยที่พี่ FC คอมเมนต์มาเยอะมากว่าเรียกพี่ดูมาเรียกอาจารย์ดูเรียก
ใช่
mr.แฟรงค์มาช่วยเพราะว่าพี่เขาแบบมีความชำนาญเรื่องสมิงมากกว่าผมนะ
ใช่
แต่ครั้งเนี้ย ผมต้องมาเจอกับหมอผีที่ mr.แฟรงค์ หาวิธีจัดการอยู่แล้วก็หญิงเพชรยังไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง
ใช่ ใช่ไง
ต้อง
ผมเป็นห่วงหญิงเพชรมากๆเลยผมก็เลยต้องมาเหมือนแบบรู้สึกว่าเขากำลังสื่ออะไรกับเราบางอย่าง
ตอนนี้เหรอ
ใช่
เดือดร้อนแน่เลย
ผมนั่ง นั่งมองนั่งอะไรเงี้ย
โอเคงั้นทุกคนไม่เสียเวลาดีกว่าเพราะว่าหญิงเพชรก็อยู่ในความเดือดร้อนอยู่
ใช่ใช่
แล้วก็ mr.แฟรงค์ก็กังวลใจมากๆตอนนี้ถ้าหญิงเพชรไม่กลับไปวันนี้ไม่รู้จะเป็นไงนะ
ใช่ไง
เต็มที่นะมิสเตอร์แฟรงค์
เต็มที่เต็มที่อยู่แล้ววันเนี้ย
ไปมีดอาคมผ้าอาคมผ้ายันต่างๆผมพร้อมละ ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์ให้ผมทีแล้วก็ฝากติดตามmr.แฟรงค์นะทุกคนนะ
ขอบคุณมากครับใช่ใช่ช่องมีแต่แฟน
จากช่อง mr.แฟรงค์ใช่ไหมฮะ แล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะภาวนาให้เราสองคนปลอดภัยกลับไปแล้วก็
มีคนแอบมองเรา
พี่ไปดีกว่าทุกคนไม่เสียเวลาแล้วทุกคน
มีคนแอบมองเรา
มิสเตอร์แฟรงค์วิ่ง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 เลยตามไปตามไปเร็ว ทางไหนmr.แฟรงค์
เนี่ย
ทางนี้เปล่าเมื่อกี้มันมาทางนี้เปล่าวะ
ใช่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  ใช่ ตรงเนี้ย มันเป็นสมุนของมัน
แต่ว่ามันไม่มีคนเดียวดิ
ไม่มันไม่ได้มีคนเดียวไอ้ตาแก่เนี่ยมันเลี้ยงสมุนมันไว้ด้วยเหมือน
mr.แฟรงค์กันต้องระวังให้ดีอะทีเนี้ย
ไอ้ตาแก่วัดล้างเนี่ยมันเลี้ยงสมุนมันด้วยเหมือนตาแก่วัดล้างออกตาแก่ผมขาวนั่นเลย
ตอนนี้เราสองคนอะอยู่ติดน้ำนะแต่ว่าไผ่หนามมาล้อมรอบเรา
ใช่ ไผ่หนามล้อมรอบ
เราต้องระวังให้ดีนะ ไอ้ไผ่หนามมันตัวหลบซ่อนของมันได้เลย
ใช่เหรอ
ใช่มันหลบซ่อนมิดมาก ระวังให้ดีนะไอ้พวกหลังหินอะมันจะแฝงมันแอบซุ่มเราอยู่หรือเปล่า
มันใหญ่
ใช่
แบบ
เห็นมันเอาเหมือน
ปุ๊บเหมือนมันมีคนมาจ้องเราแล้วก็
ใช่มันชะเง้อหน้ามองใช่ไหม
มันคลานหนีไปเลยอ่ะ
ไปแฟงระวังไปแฟงระวังนะ เฮ้ยจะดูคนละทางไปแฟงดูหลังนะ ดูหลังให้ผมทีนะผมดูหน้านะ ระวังเหยียบหนามมันไผ่หนามเยอะ
ว่า
ใช่
เพราะว่าตอนเราเข้ามาแบบเนี้ย
ผมว่าชัดเลยมีมันรู้เรามาแล้วเป็นแฟง อะไร เจออะไร ตอนนี้ผมว่ามันรู้เรามาแล้วไปดูกัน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 
มันรู้แน่ๆว่าเรามา ใช่เลย
ที่มันอยู่ที่นี่เพราะว่าตรงนี้มีพวกแหล่งน้ำที่มันพักอาศัยได้ไงใช่ไหมแล้วก็มันทำให้มันแบบอยู่รอดโดยที่กินน้ำก็ได้ไม่ต้องกินพวกไออาหารอย่างอื่นก็ได้ไง
ใช่อาศัยใช่ ไม่อีกอย่างเราเป็นเงียบสงบเลยแบบ มันเป็นที่เงียบสงบแล้วมีอะไรที่มันสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะไล่มนต์คาถาคนต่างๆอะได้
คือ ใช่ไหม คือไม่มีใครมารบกวนว่างั้น
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย mr.แฟรงค์ เมื่อกี้มัน มีคนนี้ฝั่งนู้น mr.แฟรงค์โน่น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 ตามมา
ไม่ลองเป็นไง
จะแฟรงค์มาปล่อยเปล่า
ปล่อยดิ
เฮ้ยระวังระวังระวังเพื่อนระวัง
ลื่นลื่นมันลื่น
เฮ้ยเมื่อกี้กูจะวิ่งมาอย่างนี้ mr.แฟรงค์
มันชอบวิ่งมาอย่างที่ไหนวะ
เนี่ยมันรู้ว่าเราเสียเปรียบเพราะว่ามันไวกว่าเราไง
ใช่ไงมันได้เปรียบกว่าเรานะ
มันวิ่งไวมากด้วย
ระวังหนามเนี่ยหนามเกี่ยวขาแล้ว ไม่อันตรายเลย
เสียงร้องมาจากข้างในอะ
อาจจะเป็นเสียงหญิงเพชรหรือเปล่า
เออ
ผมว่าใหญ่
ตอนนี้mr.แฟรงค์มีความรู้สึกอะไรไหมแบบว่ามีอะไรแบบ ลองเรียกหาไหม
คือผมมาสื่อได้นะคือผมนอนไม่ได้ปีนี้แหละมาหลายคืนละ รู้ว่าไม่ได้เจอหญิงเพชรมาตั้งแต่วันที่25 ธันวา
โอ้โห
และคิดดูวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ก่อนสิ้นปีอีกดู แล้วแม่งกี่วันแล้วเนี่ย
ใช่ไงวันนี้ก็นานมากแล้วอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้แม่งไม่ดีนะไม่โอเคแล้ววะ
เหมือนตอนนี้ผมรู้สึกว่า มีคน แบบเขาเรียกว่าเหมือนมีอะไรสักอย่างนะที่สัมผัสได้นะกำลัง เรียกผมอยู่อะรู้ผมรู้สึกใหญ่
รู้สึกเลยใช่ไหม
อืม
แต่พี่ตอนนี้mr.แฟรงค์รู้สึกผิดปกติแล้วไม่เหมือนปกติที่เป็นอะ
ขนลุกเลยเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลัง คือปกติใช่ไหม
เออ
พอเราผมมาไปหาหญิงเพชรใช่ไหมคือเราจะคุยกันสนิทสนมกันมาก
เออ
อะไรแบบเนี้ย เข้าใจยัง คุยแบบว่าคุยกันกับหญิงเพชรตลอดเพราะว่าหญิงเพชรเขาเป็นคนดีแล้วเขาไม่มีพิษมีภัยพอตอนเนี้ย
งั้น
เราเริ่มเหมือนรู้สึกว่าเรากำลังจะคุยกับหญิงเพชรอะ ตอนเนี้ยนะ
อ๋อเหมือนสื่อหากันได้แบบ
เออเหมือนตอนเนี้ยผมกำลังเหมือนแบบ
งั้นต้องรีบไปละ
กำลังจะคุยกับหญิงเพชรแต่หาจุดไม่เจอ
ใช่ต้องรีบตามหาให้ไวที่สุดเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าหญิงเพชรกำลังสื่อว่ากำลังอยู่ตกอันตรายอยู่หรือเปล่า
ใช่น่าจะตกที่อันตราย
เดี๋ยวแฟงตามมานะ
อืม ไม่ที่ผมเดินช้าๆก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ผมกำลัง รู้สึกเหมือนจะมีอะไรบางอย่างเหมือนพูดกับผมอยู่อะ
ลองไม่ใช่ลองนั่งสมาธิดูปะล่ะหรือว่าจะลองเดินไปเรื่อยแล้วก็ใช้ ความนิ่ง
ไม่คือผมได้ยินเป็นเสียงลมไง
อ๋อ
ลมมันพัดมาแล้วก็เหมือนแบบเบาๆว่า เราอยู่นี่ คือเข้าใจไหมคือเสียงหญิงเพชรอะ
กล้องอยู่ในหัวอย่างเงี้ย
มันจะก้องอยู่ในหัวว่าเราอยู่นี่
ทุกคนนะนี่คือความผูกพันของหญิงเพชรกับmr.แฟรงค์นะ
ใช่ใช่
ทำให้เขาสื่อกับความรู้สึก แบบนั้นเข้ามาในหัวเหมือน อ่ะความคิดส่วนตัวคือเหมือน sense อะมี sense หากัน
เออเหมือนหญิงเพชรบอกว่าเราอยู่นี่เราปลอดภัยดี อะไรทำนองเนี้ยใหญ่
แป๊บนึงนะแต่อย่าเพิ่ง
เหมือนตลอดเวลาที่เราจะเห็นหญิงเพชรพูดว่า มาแล้วเหรอ เป็นไงบ้างสบายดีไหม
แป๊บนึงนะ จะบอกว่าปลอดภัยดีก็ไม่กล้าพูดเต็มปากเพราะว่า
ใช่พูดไม่เต็มปาก
ยังไม่เจอตัวหญิงเพชรเลยตอนเนี้ย
ใช่ยังไม่เจอตัวหญิงเพชรแต่ว่าผมสื่อได้ว่าหญิงเพชรเขาถึงจะบอกว่า เราอยู่นี่
mr.แฟรงค์ดูดีนะนี่ป่าเริ่มทึบนะ บอกเลยว่าตรงเนี้ยยิ่งอันตรายมากขึ้นละ ป่าเริ่มทึบละ
คือเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นที่ที่อันตราย เราสามารถเคลื่อนไหวได้เลย
ที่เขาบอกกันนะ
แต่เราไม่เคลื่อนไหวได้เฉย
ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุดใช่ไหม
ใช่ใช่
นั่นแหละคือคำพูดเนี่ยถูกเลย เฮ้ยตรงนี้มีอะไรวะ
มันเป็นเสียงปริศนา
แฟรงค์ แหล่งน้ำแหล่งน้ำจะแหล่งน้ำอ่ะ ใช่ใช่ใช่ นี่แหล่งน้ำจะแหล่งน้ำไม่ใช่แฟรงค์ คือตอนเนี้ยเราอยู่ไม่ไกลจากวัดร้างมากเท่าไหร่
เออ
อย่างที่บอกฮะ ผมคิดว่า พวกมันอยู่ไม่ไกลจากเราด้วย ไปลองไปดูกันนะ
ทางนี้แหละทางนี้แหละใช่ทางนี้
มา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  เสียงเหมือนนกร้องเตือนเราไม่ได้แฟงได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงนกร้องเตือนเหรอ
ความเชื่อโบราณนะถ้าน้องนกร้องตอนที่เราเดินไปถึงจุดของมันอะ ไม่ห่วงพื้นที่มันก็ร้องเตือนสักอย่าง ให้รับรู้ว่ามีอันตรายหรือเปล่า
ใช่ ตอนนี้เราต้อง
ระวังนะระวังนะค่อยๆลง
มุดทุกทางทุกตกเลย เนี่ยเขาทำแบบนี้จำได้
ที่มาครั้งก่อนกับแฟลตเล็กใช่ไหม
ใช่ใช่แล้ว แต่ว่าคือที่ที่เราต้องเหมือนว่า มันจำไปด้วยได้
มันอาจจะ จำที่เก่าที่มึงมาแต่แม่งดักรอพวกมึงอีก
มันจำที่เก่าได้ มันจำไม่ได้เลย ที่เราบอกนะ
ความอุปสรรคจะทำให้เราต้องลำบากข้ามมาเพื่อน
เพราะว่า ไม่เหมือนเลย
ช่วยดูหน่อยว่ามีร่องรอยพวกมันหรือเปล่า อาจจะมีร่องรอยพวกมันแบบมา กินนงกินน้ำเนี้ย
ร่องรอยการก่อไฟเลย
ใช่นี่คืออุปกรณ์ก่อไฟพวกมัน
ใช่
นี่ไงไม่ได้แฟงใช่เลยนะ มันมาอาศัยที่นี่
ใช่แน่นอน
มันกบดานที่นี่ชัวร์
ว่าแล้ว นี่มันแอบมองเรา มันอาศัยกล้วยป่าเลยเนี่ย
เออ
ไม่แน่เนาะ
อาจจะแดกกล้วยป่านี่ก็ได้
ใช่
งั้นไปกันต่อไม่ได้แฟง
ใช่ตรงนี้แหละ
ไปอย่างงี้ใช่ไหม
เนี่ยมีคน ก่อไฟอีกแล้ว
ไอหมอผีที่คนนั้นที่มันหลอกมึงครั้งก่อนใช่ป่ะทางเนี้ย
ตรงนี้แหละ
เฮ้ยบอกจริงนะที่นี่อุดมสมบูรณ์นะเนี่ย
ฮะ
ดูอุดมสมบูรณ์นะ
อุดมสมบูรณ์นี่แล้วก็เป็นแหล่งที่ดีเลยอ่ะ เป็นแหล่งที่เอาง่ายๆนะ เป็นแหล่งกบดานมันก็ว่าได้อ่ะ ข้างหน้าเนี่ยใหญ่ถึงแล้ว
ใช่ไหม
ใช่มันเป็นที่ที่มันชอบนั่งทำพิธีอะไรต่างๆมัน
อย่างที่บอกฮะทุกคนเจอท่อแบบนี้ไหม ก็นี่คือวัดร้างใช่ไหมเมื่อก่อนมีการใช้ท่อลำเลียงน้ำใช่ป่ะ
ใช่ เมื่อก่อนใช้ท่อนี้
ใช่นี่คือวัดร้างไง แต่ตอนนี้คือไม่ใช้งานเพราะว่าวัดร้างแห่งนี้ก็เป็นแค่ที่ร้างไปแล้ว
ใช่ เหมือนมันจะใช้อะไรเนี่ยใหญ่
อะไรอะไร
ขนนกเหรอ
ไหน
เนี่ย ขนนกด้วยนะเนี่ย เหมือนใช้เขาเรียกว่าอะไรนะหากิน
ใช่เหรอ
สับไปด้วยหรือเปล่าวะ
ไม่แน่นะ หรือว่าใช้เขียนอักขระหรือเปล่า
ขนนก
อักขระไงเห็นคนเมื่อก่อนมันใช้ขนนกเขียนกับหมึกอะ
ใช่ ต้องระวังต้องจับมัน
mr.แฟร้ง
ใช่ เนี่ย
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
พี่ FC mr.แฟร้ง
ใช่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 
ทุกคนเฮ้ยหลบหลบmr.แฟร้งลงมาก่อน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  ลงมาก่อน
ใช่ใช่มันนั่งทำพิธีอะไรของมันวะ ใช่ใช่
ทุกคนผมเจอกับตาเลยพี่ครั้งแรก
อืม นี่เลย
เฮ้ย
ใช่ใช่ลูกสมุนมัน
มันมีกี่คน
สอง เห็นไหมนะอันนี้ลูกสมุนมัน
เฮ้ยอ๋อข้างบน บนที่หนึ่งคนใช่ไหม
นั่นแหละบนหินนี่แหละไอ้ตาแก่วัดล้าง
ไอ้ห่านี่หนึ่งคนใช่ไหมข้างล่างหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่ระวังนะสมุนมันกับอาจารย์มันอะคล้ายๆกันเลย เนี่ยสมุนมันจะอยู่ข้างล่าง
เนี่ยทุกคน แป๊บนึงนะตอนแรกผมคิดว่าจะแยกกับmr.แฟร้งคงแยกกันไม่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้
เราเอาโดนมันเล่นงานแน่เพราะว่าอย่างที่บอกฮะพละกำลังอาคมมันเหนียวกว่าเราแน่
เหนียว
เอาไงดีทีนี้เราจะ ปีก็ไปถามเลย
ซุ่มดู บีถามไม่ได้อ่ะ
มันเล่นงานกลับแน่หรือจะซุ่มดูอ่ะ
ก็ดูดิโอ้โหดูลมมาดิ
มันใช้อาคมอะไรอยู่วะเนี่ย
ลมเดินเต็มไปหมดอ่ะ ว่าแล้วเมื่อกี้มันใช้สมุนมันแบบซุ่มดูเราแสดงว่าสมุนมันกลับมารายงานตัวให้มันแน่ๆเลยนั่นน่ะ
มันกูว่าตอนนี้มันรู้แล้วเรามา
ใช่
เราจะเอาไงดีอ่ะเฮ้ย มันเจอว่ะมันเจอว่ะ
สมุนมันเจอแล้วละ
มันเจอว่ะ ต้องเปิดแล้วmr.แฟร้งอย่างนี้ต้องเปิดแล้ว
มาดิมาดิ
ไม่สู้ไม่ได้mr.แฟร้งบอกเลย
มาดิ เอาก็ต้องเอา
เอาแบงค์เอามีดไป มีมีดป่ะมีมีดป่ะ
มี
mr.แฟร้ง ระวังระวังระวัง
มันบอกแล้ว
mr.แฟร้งอ่ะ
มา
safety ยืมกด safety นะ
มีดอันใหญ่ก็ได้ใหญ่ แม่มาแล้วไม่กลัวละไหนๆก็ไหนๆละ
ระวังนะระวังนะ ต้องบวกแล้วทุกคนต้องบวกแล้วไม่บวกไม่ได้ทุกคน ไม่บวกถามตรงเลยมาเอาหญิงเพชรไปไหน
พวกมึงเข้ามาใกล้กันนี้กูไม่ได้ยิน
ไอ้แก่วัดล้าง แหม ไอ้แก่
ไอ้เทือนไอ้หมอพี่เทือนมึงเอาหญิงเพชรไปไว้ไหนวะ ฮะ
อะไรพวกมึง
หญิงเพชรอยู่ไหน
ได้อะไร
มึงกูถามมึงอะตอบมา
ทำอะไรวะ
หญิงเพชรของ mr.แฟร้งอยู่ไหน
กูไม่รู้
ไม่รู้
มึงไม่รู้ไอ้
อยากได้ตัวยิงเพชรมากใช่ไหม
แป๊บมึง มึงลองของวะเฮ้ย
เข้ามาดิกูจะบอกพวกมึงเอง
มึงไม่ต้องบอกกูหรอกกูรู้ความจริงหมดแล้ว
พยายามนะ ปกไว้พันกับมีดไว้พันกับมีดไว้
เชื่อกลัวเหรอ
ให้ขัง พันกับมีดไว้
มึงอยากรู้ใช่ไหม ยิงเพชรพวกมึงอยู่ไหน
พันกับมีดไว้ไม่จะแฟง
กูอยากรู้กูจะแกล้งฟังมึงหน่อยแล้วกัน
เข้ามา
หญิงเพชรอยู่ไหน
พันมีดไว้เออ
อย่าบอกความจริงพวกมึง
มันบอกให้เข้ามา
มึงบอกมามึงอย่าเล่นลิ้นเล่นปากเยอะ หญิงเพชรอยู่ไหน
พวกมึงเข้ามาเลย
หญิงเพชรอยู่ไหน
มึงได้เลยวะ
มันเดินมาให้มันเดินมา
มันไม่บอกว่ะมันไม่บอกว่ะไม่แฟงมันมาว่ะ
มันไม่เดินให้มันมาดิ
มึงอยากรู้ใช่ไหม
ใช่
ยิงเพชรมึงอยู่ไหน
อยู่ไหน
บอกมาดิ
เข้ามาดิกูจะบอกพวกมึง
มึงอะต้องขอบใจกูนะ ที่กูไปปราบไอ้ตาแก่ในป่าใหญ่ให้มึงได้อะไอ้ตาแก่ผมขาวอะมึงหลอกใช้กู
มึงรู้ความจริงแล้วเหรอ
ใช่กูรู้ความจริงดิ
มึงมันโง่
มันหลอกใช้mr.แฟร้งไง
<laughs> พวกมึงโง่เองนี่หว่า
เอาไอเดียmr.แฟร้ง
มึงดูถูกกูทำไมวะ
หญิงเพชรกูอยู่ไหน
<laughs>
มึงจับหญิงเพชรไปทำไมวะ
เรื่องมึงอะไรวะจับยิงเพชรพวกมึงไว้
กูนี่แหละ มึงยังปากแข็งอีก ตาแก่ผมขาวบอกว่าหญิงเพชร อยู่กับมึง
บอกมาไม่งั้นมึงไม่อยู่ไม่เป็นสุขหรอก
อยากได้ตัวยิงเพชรมากพวกมึงก็เข้ามา
มึงแม่งมาท้าทายวะ
พวกมึงเข้ามาเลยเก็บยิงเพชร ไว้ตรงนี้แหละมึงเข้ามาหาเนี่ย
มันบอกว่าดีเหรอ
ถ้ากูเห็นหญิงเพชรกูจะไม่ทำร้ายมึง
มึงคิดว่า
เฮ้ยไม่แฟง
ของที่พวกมึงถือ
ไม่แฟงระวัง
ทำร้ายกูได้เหรอ
กูไม่รู้หรอก
มาเลย
มึงอยากรู้มึงก็ลองมาดิมึงไม่รู้แน่ว่าทำมึงได้เปล่า
พร้อมแล้ว มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
มันท้าทายเราใช่แฟง
มีดก็มีด
ไม่อะ ดูสถานที่ที่เรา
อยากได้ตัวก็เข้ามากูจะรอพวกมึงอยู่ที่ตรงของ
จะสู้มันดิเรา
ไม่จะแฟง
กู
โคตรเสียเปรียบอะ
แป๊บมึงนะ ในหินมันมีช่องอ่ะมีหญิงเพชรอยู่นั้นเปล่าในซอกหินเปล่า
อยากได้ก็ตามมา
มันบอกว่า
มันทัด
อยากเจอหน้ากูเมื่อ
อยากได้ตามมา
แป๊บมึงเราต้องวางแผนก่อนไปแฟงเราไปซุ่มสี่ซุ่มห้าไม่ได้นะ
ใช่ไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
แม่งเป็นกับดักหรือเปล่าเนี่ยบอยตามไปอ่ะ
ใช่ไงมันให้ตามไปเนี่ยกำดักแน่นอน
กับดักหรือเปล่า ไม่แน่ตรงนี้อาจไม่มีหญิงเพชรก็ได้
ใช่
หรืออาจจะอยู่แต่มองไม่เห็นมันพรางตาหรือเปล่า
น่าจะ
เข้ามาอยากได้ตัวยิงเพชรพวกมึงก็เข้ามา
แสดงว่ามันให้เราเข้าไปมันต้องมีอะไรแน่ๆใช่ปกติอ่ะ
กับดักชัวร์
พวกมึงมาเลย
มันไม่เรียกแบบนี้
พร้อมแล้วเฮ้ย
เฮียลูกน้องมันคลั่งจัดเลยวะมันจะแฝง
ลูกน้องมันข้างดิ ว่ามันปลุกลูกน้องมันอ่ะ
มันให้กินอะไรวะเนี่ย มันให้กินอะไรวะ
จะรออะไรกันเข้ามาดิ
เอาไงมันจะแฝง เอาจะเอาไหมบวกก็บวกเลย
อยากได้ตัวยิงเพชรไม่ใช่เหรอ
เราเสียเปรียบมันสิมึงดูดิ ขนาดที่
งั้นล้อดิล้อออกมาได้ไหม ล้อมันตามมาไป มันจะไปปะวะ
เราต้องแยกกันคนหนึ่ง
มามึงรออะไร
ฮะ
เราต้องเดินแยกกันคนหนึ่ง
กัน
เอางี้กูแยกไปเองเอาไหมมึงอยู่นี่
ได้
กูแยกล้อออกไปให้มันเหลือคนเดียว
ได้ได้ ได้ได้
ดีกว่ามันอยู่สองคน
ใช่ใช่ให้มันอยู่
เฮ้ยตามกูมาดิ
รอไปรอไป
หาทางคนเดี๋ยวผมจะออกวิ่งไปล้อมันกันไม่งั้นมันไม่ไปแน่
รอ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 
มึงตามมาดิวะ
มันไม่จงใช่ไหม
มึงตามไหม
มา ไปแล้วเนี่ย
มีไฟด้วยกันไม่ได้แฟง
มา ได้มึง
ทุกคน ผมต้องล่อมันออกไปทุกคนไม่งั้นมันจะอยู่สองคนไม่ได้
รออะไรวะ วันนี้มึงขอทางมึง
อ่ะตามกูมา
มา
ตามกูมาดิ
มึงพูดดิวะ มึงจะทำอะไรวะ
พี่ผมต้องล่อมันออกมาไม่ได้แฟงจัดการแล้วไม่ได้แฟง
มาดิ มึงไม่นิ่งทำไม
พี่ผมขอหนีก่อนนะทุกคนผมขอหนีมันก่อนพี่มันตามมาติดเลยพี่
มา มาดิ
ไม่ได้แฟง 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 เจอแล้ว เฮ้ยทุกคนผมขอกลับไปดูมิสเตอร์แฟงก่อนไม่รู้ว่ามันเล่นงานมิสเตอร์แฟงหรือเปล่ามันย้อนกลับไปแล้วมันไม่ตามผมต่อแล้วมันรู้ว่าผมล่อออกมามิสเตอร์แฟง อะไรวะ เฮ้ย มิสเตอร์แฟง เนี่ยวะ มิสเตอร์แฟงเนี่ยวะ มิสเตอร์แฟง ไม่ได้ทุกคนมิสเตอร์แฟงมันลุมบอกเนี่ยมันย้อนกลับไปหามิสเตอร์แฟงหมดเลย มิสเตอร์แฟง มิสเตอร์แฟง เฮ้ย มิสเตอร์แฟง เฮ้ยทุกคนมาขอช่วยมิสเตอร์แฟงก่อน มิสเตอร์แฟง เชี่ย กูแม่งล่อนไปแล้วมันตามกลับมาเฉยเลยว่ะเฮ้ย ยังไงบ้าง มันแทงเหรอ
เออไอ้นี่กู
ทุกคนมาดูอาการมิสเตอร์แฟงก่อน มิสเตอร์แฟง เฮ้ยกูขอโทษกูไม่รู้มันจะตามมันกลับมา
มันไปไหนวะ ตามมันไปดิตามมันไป
ไหนวะ ทุกคนผมพยายามล่อมันออกไปแล้วพี่แต่มันกลับมาหามิสเตอร์แฟงต่อ ช่วยยิงเพชรไหม ทุกคนตอนนี้มันไวมากนะ
เฮ้ยมันลุมทำร้ายกูอะ
ไม่ได้ ไอ้หมอผี
มันโดนกูเอามีดอะไอ้นี้จ้วงมันไปด้วยนะ
โดนมันใช่ไหม
เต็มเต็มอะ
มันนี่เพราะมีดอาคมแบบนี้ใช่ไหม
ไม่โดนกูจ้วงเต็มเต็มเลยอะ
ว่ามันเจ็บ
มัน
มันเจ็บอยู่
กูจ้วงมันปั๊บมันก็ลุมไอ้นี้กูเลยอะ
แต่มึงไม่เป็นไรใช่ไหมมีแผลไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหมือนว่ามันกำลังมันบีบไส้กูอยู่ไม่รู้อะ
ทุกคนผมว่าอย่างเงี้ยแม่ง
ไม่ดูไม่ดู
เป็นที่หลอกให้ล้อให้เราเข้ามา
ใช่มันหลอกให้เรา
มันหลอกให้เข้ามาเพื่อถ่วงเวลา ไม่แน่อาจมีพวกมันพาหญิงเพชรอยู่ที่อื่นอยู่ ผมว่านะ เนื้อแบงค์เปลี่ยนแผน จะไปที่หนึ่งผมพาไป
ไหน
เป็นหน้าผาลึกเลย
ไหน
แล้วก็เป็นที่ที่เหมือนต้นไทรยักษ์
โอ
เป็น้จุดที่ทำพิธี
ใช่มันเคยพูดกับกูอยู่
จำได้ใช่ไหม
มัน บอกกูอยู่เมื่อกี้อะ
เนื้อแบงค์ งั้นเปลี่ยนแผนแล้วต้องย้ายที่ทุกคน เปลี่ยนที่ตรงนี้โดนแผนล้อมแล้ว
เฮ้ย
นู่น ทุกคนอีกเชี่ยนไวยังวะ
มันโดนกูจ้วงแล้วทีนึง
เฮ้ยมันรักษาแผลไวมากเว้ย
ทำไมมันไม่เข้าวะ
อาคมมันแรงนี่พี่แฟง
ได้ตัวหญิงเพชรของมึงกลับไปแล้ว
ไปมึง ไม่ได้ว่ามึงทำมึงอย่างนี้มึงยอมไม่ได้ตาม มาไอ้สัตว์ พี่แฟงตามมาพี่แฟง เนี่ยวะ อ๋อ เนี่ยวะ
ไม่ใช่มันจะเป็นแผนล่อมันหรือเปล่า
ตามมาดิแต่ไม่ต้องกลัว ลงมา มองมาดิ อย่าปากแจ๋ว
เฮ้ยกูไม่โดนเจ็บจัดเลยอะ
เป็นยังไงไหม
เจ็บท้องจัดเลยอะ
พี่จะแฟงไม่ได้วะจุกดิโดนกระแทกอะไรทีเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงขอดูอาการพี่จะแฟงผมก่อนพี่
เหมือนว่ามันจ้วงกูแล้วก็มันบีบไส้กูอะ
แป๊บนึงนะ เอามือมาเหรอ ไอ้พวกนี้มือแข็งเลย เอางี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนมึงกลับรักษาตัวด้วย เดี๋ยวไป รักษาตัวข้างนอกก่อน
เจ็บจัดเลยอะ
แต่แม่งกลับมาเล่นงานเมื่อกูตอนเผลออีก เราขอพาไปจะแฟงรักษาตัวก่อน
เหมือนแบบว่ามันลุมกูย่าอีกคนหนึ่งมันจับแล้วก็จ้วงบิดเหมือนบิดไส้กูอะ
พี่แฟงไม่ได้ละอย่างนี้อันตรายละ
หายใจไม่ออก
แม่งโดนของหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าหายใจไม่ออกเลยอะ
พี่แฟงทุกคนไม่ได้ละพี่แฟงหายใจไม่ออก ลุกขึ้นลุกขึ้นไป
ไปดีกว่าแย่กูว่า
ลุกขึ้นก่อน พี่จะขอพา พี่แฟงไปรักษาตัวก่อน ไป
<laughs>